กลยุทธ์ในการขับเคลื่อน EGCO นะคะก็สอดคล้องกับที่มีวิสัยทัศน์ใหม่ที่มานะคะเพิ่มศักยภาพเพิ่มโอกาสเพื่อการเติบโตของ EGCO Group อย่างยั่งยืนค่ะ Empowering for EGCO Group Sustainable Growth นะคะกลยุทธ์เดิมที่ EGCO ใช้อยู่ก็เป็น Cleaner Smarter Stronger นะคะพวกเราก็จะเติบโตไปด้วยกันในเรื่องของ Sustainable Growth ค่ะ ปีนี้นะคะปี 2567 เราจะลงทุนในการเพิ่มกำลังผลิตเมกะวัตต์ Equity อยู่ประมาณ 1,000 เมกะวัตต์นะคะโดยเราเตรียมเงินลงทุนไว้ประมาณ 30,000 ล้านบาทจากปัจจุบัน 7,000 ก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณไม่เกิน 8,000 เมกะวัตต์ค่ะกำไรที่จะเติบโตและรายได้ที่จะเติบโตก็สอดคล้องกับเป้าหมายที่กำลังผลิตหรือเมกะวัตต์ที่เราจะเติบโตนะคะถ้าเราตั้งเป้าที่เมกะวัตต์จะเพิ่ม 1,000 เมกะวัตต์ก็โดยประมาณ 10% นะคะก็คาดว่ารายได้ก็น่าจะใกล้เคียงกันกับกำลังผลิตที่เพิ่มขึ้นตอนนี้เราก็มีอยู่ใน pipeline อยู่แล้วที่เราไปทำ M&A หรือว่าการพัฒนาโครงการทั้งหมดเรามีอยู่ประมาณ 400 เมกะวัตต์นะคะนอกจากนี้อีก 600 เมกะวัตต์ที่เหลือสำหรับครึ่งปีหลังก็คาดว่าเราก็น่าจะได้เพิ่มมาจากการที่เรากำลังเจรจา 2-3 โครงการในการทำ M&A นะคะก็หวังว่าน่าจะปิดดีลได้ปลายปีนี้ค่ะ เป้าหมายของ EGCO เองเราก็มุ่งไปทาง green อยู่แล้วนะคะในการเตรียมโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นในหรือต่างประเทศช่วง transition แน่นอน green ของเราก็คือจะเป็นโรงไฟฟ้าแก๊สธรรมชาตินะคะแล้วก็จะเปลี่ยนผ่านไปเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์หรือก็พลังงานลมรวมถึงธุรกิจแบตเตอรี่ที่จะมาเก็บพลังงานจากกลุ่มพลังงานหมุนเวียนเพื่อ supply ในช่วงเวลาที่ต้องการพลังงานไฟฟ้านะคะในปี 73 เนี่ยค่ะจริงๆแล้ว EGCO เรามุ่งสู่ carbon neutrality ตามนโยบายของภาครัฐนะคะว่าประเทศไทยเองจะต้องมีการมุ่งสู่ Carbon Neutrality 2050 นะคะ EGCO เองเราก็มาดูภายในของเราเหมือนกันค่ะว่าเราจะสนับสนุนนโยบายนี้ได้อย่างไงนะคะเราก็คำนวณออกมาแล้วค่ะว่าเราจะสามารถเข้าสู่ Carbon Neutrality ที่ 30% พลังงานหมุนเวียนนะคะได้ภายในปี 2040 ค่ะ